พี่ซีหนูมองไม่เห็น
ไหนเห็นอะไรอ๋อ
หนูมองไม่เห็น
โอ้ยสายตาคนแก่ค่ะ50 บวกของจริง
หนูมองไม่เห็นคอมเมนต์
เดวี่50บวกของจริงค่ะตอนเนี้ย
ก็คือไม่มีใครเรียก
น่ากลัว
แต่ว่ามีเสียงเรียก
รู้แล้วทำไมเดวี่ถึงโดน shot feel เพราะเมื่อวานไม่ใช่ลูกแก้วแต่เป็นพี่กมลอ๋อคนละล่าง
อ๋
ไปแล้วอะไร
เธอต้องคุยกับลูกแก้วไงเมื่อวานเธอคุยกับกมล
อ จบเมื่อวานเราไม่ได้คุยกันอ่ะเนาะเออเราไม่ได้ตกลงกั่นก่อน
ใช
อยู่ในห้องก็แบบ
แตงกวาจิ้มน้ำตาล
พี่ไม่ชอบกินผักทุกชนิดอุ๊ยอร่อยนะเคยกินยังแตงกวาจิ้มน้ำตาลซีเคยกินนะทุกคนเธอกินผักอะไรได้บ้างมีคนถาม
กินผักอะไรไม่ได้เลยจบ กินไม่ได้กินไม่ได้แบบไม่ได้เลยนอกจากกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย กินได้อย่างคือกุ้ยช่ายทุกคนรู้จักใช่ปะ
กุ้ยช่ายกลิ่นแรงมากอะตลกไหมล่ะทุกคนพูด
หนูกิน กุ้ยช่าย
ว่ากุ้ยช่ายอะกลิ่นแรงมากแล้วแต่ว่ากินผักอื่นไม่ได้แต่กินกุ้ยช่ายได้ตลก
ทุกคนกินไอ้นี่ป้าแมลง
หากิน
กินพวกแบบ
กินกบปะ
ตั๊กแตนทอดอะไรอย่างเงี้ย
ซีอยากกินต้มอึ่งมากทุกคน ลองปะทำคอนเทนต์ ต้มอึ่ง
ไม่ทำด้วยนะ
เธอเคยกินไอ้นี่ไข่ปลาไหมล่ะไข่ปลาริวกิวอะไรเงี้ยไข่ปลาที่แบบ
ไม่เคย
ที่ทอดอ่ะ
ไม่
งง แมลงทอดอร่อยต้มอึ่งมีใครเคยกินต้มอึ่งพูด
ไม่ ไม่ไม่ไม่
อึ่งร้องอบอบนี่ไง
ไม่เอาไม่กิน
เดี๋ยวพาเดวี่ไปลองกินต้มอึ่งนะคะทุกคน
คือมันเป็นยังไงอ่ะ
เห็นปะอีบอกต้มอึ่งอร่อย
มันเป็นยังไงอ่ะ
คือมันก็เป็น feel เหมือนแกงเห็ดอะแต่ว่าใส่อึ่งอะไรอย่างเงี้ยปะ
เห็ดหนูก็ไม่กิน
ไม่แต่อันนั้นเป็นอึ่งไงอึ่งไข่เนี่ยต้อง ใช่กะเพรา
กะเพราเพราะว่ากลิ่นมันแรง
แต่กินกุ้ยช่ายตลก
กินกุ้ยช่าย
ตลกกี่รอบ
ไปไหนกันอ่ะ
เออเรียกแล้ว
ฮะแล้วไปไหนอ่ะ
ไลฟ์
หรอจริงเหรอทุกคน ทุกคนเดี๋ยวหนูจะต้องไปแล้วมันให้ไปจริงปะเนี่ยหมายถึงว่าให้ไปจริงเหรอ
เออมันบอกว่าเออเรียกเนี่ย
อ๋องั้นไปดูก่อนไปดูก่อน
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราอย่าพึ่งยังไม่ไป <laughs> แต่ว่าเพื่อนไปไหนกันก็ไม่รู้
เราจะดูอะไรปะเนี่ยอยู่กันสองคนเหรอคะใช
ไม่รู้ ใช่ค่ะตอนนี้กันสองคน
่ จ้าง10 ล้านเดวี่คงไม่ทำให้กินอะไรหมายถึง10 ล้านน่าจะทำอยู่นะคะทุกคน
ทำอยู่
10 ล้านน่าจะได้อยู่
ทำเลย
อ่ะต้มอึ่ง10 ล้านได้ปะ
แต่ว่ากินตัวเดียวต้มอึ่ง
เผลอๆติดใจค่ะพี่ก็พูด ต้มอึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่เข้าวงการติ่งคอสมาก็ไม่เคยได้นอนอีกเลยใช่ ผลัดเวนเวอร์เหมือนตอนนี้เหมือนวิ่งผลัด
นอนดึกจริง
ทำไมไม่กินกะเพราเพราะ
เพราะว่ามันเหม็นแล้วก็ไม่อร่อย
เดี๋ยวซีนทำกะเพราไปให้เดวี่กินดีกว่าเนาะพี่หญิง
ไม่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 มัน เหม็นแล้วมันไม่อร่อยเลยแบบ
27พี่วี่ไม่มาอยากเจอ
27คืออะไร
27คืองานอะไรนะคะ
27แต่ว่าวันที่27หนูไปงานวันเกิดพี่บุญนัทนะคะเผื่อมีใครอยากไปเผื่อมีใครไปก็ไปเจอได้
หามีคนไปเยอะเหรอ พี่โบนัส
มี
จัดอีนี่ใช่ไหมจัดอีเวนต์ใช่ปะ
ใช่พี่แฟนคลับจัดให้พี่โบนัสนะคะแล้วก็พี่เขาเรียนเชิญหนูไปด้วยหนูก็เลยจะไปกินหมูกระทะ
กะเพราทอดกรอบอร่อย เลิศอ่ะร้านหมูกระทะเหรอ
ใช่อาริยาหมูกระทะ
เลิศ
ใช่
กินมะเขือเทศไหมคะจ้าง100 ล้าน
ไม่กินค่ะ
100 ล้านนะ
กิน
โอเคจบ
<laughs> ใช่กินสองอย่างหมาล่ากับมากะลอน
<laughs> ลาบเป็ดอร่อยมากค่ะลองยัง
ลาบเป็ดกินเป็ดนะแต่ว่า
ลาบเป็ดอร่อยมาก
ชอบกินไส้เป็ด
อาริยาอร่อยอุ้ยอยากลองอ่ะพี่ซิงกินหมูก่รอบไหมกินฉ่ำ
ใช วันเสาร์ไปอาริยาหมูกระทะนะคะทุกคน
กินฉ่ำค่ะ
แต่ว่าตอนแรกหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะขายบัตรคอนเสิร์ตวันที่27แล้วไปดูวันที่28ฮะ อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะทุกคน
วันเกิดพี่โบเท่ากับ Meeting Cosmos
Meeting Cosmos ไม่รู้มีใครไปบ้างอ่ะ
มีนุ่นกับมีหนูค่ะแล้วก็อาจจะมีเมอร์
เห็นบอกว่าตอนแรกพี่วีจะไปคอน27
ใช่จะไปคอนวันที่27แต่ว่าทีเนี้ยมีเพื่อนหนูอะขายบัตรวันที่28ด้วยแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบเอออ่ะหนูจะไปวันที่28ดีอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นวันคอนวันสุดท้ายไงทุกคนหนูก็เลยอยากไปวันคอนเสิร์ตในวันสุดท้าย แต่ว่า
คนนอกไม่แน่ใจนะคะว่าวันที่27ใช่ไหมหมายถึง
ไม่แน่ใจใช่อาจจะต้องลงทะเบียนอะไรก่อนมั้ง หนูไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่ซีนไม่ชอบกินผักอะไรเหรอคะซีนกินหมดค่ะ กินทุกผักอ่อมน้องวัวก็อร่อยฮะ อันนั้นนะนะอันเนี้ยเหรอ
<laughs>
น้องวัวคืออันนี้ใช่ไหม
หาใช่เหรอ
คืออันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ป้าน้องวัว
หรอไม่รู้อะ
<laughs> ใช่ป้าทุกคน
ทุกคนแต่จะบอกว่าที่27อะหนูไม่รู้นะว่าหนูจะไปทันหรือเปล่า
ใช
เพราะหนูไป่ดูคอนเสิร์ต127ไง
อ๋อ
แล้วนู่นรังสิตนู่น
โอ้โหไกลมาก
<laughs> กว่าจะออกมาไม่รู้จะทันวันเกิดหรือเปล่า
น้องชายของวัวใช่ไหมก็นี่ไง
โลกัว ฮะ
ลกวัวหรือน้องชาย
แปลกแปลก
Devi is the keyboard but Scene is the mouse.
Do you know why?
Why
Because you are my type.
But why a mouse? Devi keyboard เพราะว่า my type แต่ว่า why I mouse 27งานมีค่าใช้จ่ายไหมคะ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ จะต้องรอ official บอกนะ
ใช่ค่ะ
น้องสาววัวก็อร่อยนะคะ
ฮะแต่ 27นี่งานอะไรอ่ะ
ก็วันเกิดไงพี่โบนัส
อ๋อเดี๋ยวพี่โบนัสเหรอ
ต้องรอ official แจ้งนะคะ หากินยากมาก อุ๊ย เขาจะเข้าได้ปะ
อุ๊ย
รอเขาเข้าแล้ว
พี่ซีน
รอเขาเข้าแล้ว ขอบคุณนะคะน้องเจน
Because
Because อะไร Can you speak English?
because
I don't understand Thai. Yeah.
yeah, I cannot speak English.
หา
Oh my god, sorry.
<laughs> So what do you speak now?
<laughs> Just kidding.
ขอบคุณ I love you นะคะ
Speak about วัวมอมอ
ขอบคุณทุกคนที่กดขอหน้าจอนะ
วัวมอมอ
ยินดีค่ะขอบคุณนะ
อ๋องานเกมพี่อันดาลูกแก้ว
อ๋อเอ้ยไปเชียร์ปะ
อ่ะเออนั้นไม่แน่ใจ
ซีนอยากไปงานเกมมากเลยอะเดี๋ยวซีนดูก่อนนะว่าซีนไปเชียร์ดีไหม
ไม่แน่ใจว่างานกี่โมงแต่หนูน่าจะไม่ได้ไปอ่ะทุกคนเพราะว่าหนูซื้อบัตรคอนเสิร์ตหนูต้องไปดูคอนเสิร์ต
คือซีนชอบเล่นเกมมากทุกคน
อ่ะพี่เซเล่นเกมอะไรปกติ
โหอะถ้าตอนเด็กๆนะเล่น LOL เล่น Overwatch
อืม อืม
เล่น X-Shot ตอนนั้นที่เก่ามากๆนะเล่นโยกัง
เออ
<laughs> เล่นหมดเลย
หนูอะเล่นเกมโทรศัพท์ก็คือ ROV
ROV เล่นอยู่ตอนนี้ปัจจุบัน
LOL
LOL ยังเล่นอ๋อในโทรศัพท์
ที่เล่น ในโทรศัพท์แล้วก็เล่น Kart Rider ซึ่งเลเวลเกือบร้อย
วายเติมเหรอนักเติม
เติมด้วยแล้วก็เล่นด้วยเล่นทุกวันอะทุกเช้าอะตื่นมาก็คือต้องเล่นแล้วอะ
นักเติม ค่ะคืออะไรอ่ะ คาร์ดคืออะไรอ่ะขับรถเหรอ
Kart Rider เป็นเกมขับรถ
อ๋อ
ใช่แบบเวลเกือบร้อย
โยกังตำนานเห็นไหม เล่นหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีโน้ตบุ๊กแล้วโน้ตบุ๊กพังเอ้ยไม่ใช่เออไม่มีโน้ตบุ๊กแล้วโน้ตบุ๊กพัง
เออ คือต้องเล่นกับนุ่นนะถ้าจะเล่นอะ
บันไดงูโตเกียวค่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่บันไดงูโนเกียโตเกียวอะไรหิวเหรอ
เออ
Xshot นี่คือเกมอะไรอ่ะเกมยิงยิง
หนูชอบเล่น เกมนี้เล่นเกม Frozen ที่แบบเหมือน Candy Crush อะที่แบบ
อ๋อเกมคนแก่นะ
เออ <laughs> มันก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นแม้
อุ้ยแรงมาก ได้ วันไหนถ้าซีนขึ้น stream ทุกคนมาจอยกันนะโอเคปะ
เออเดี๋ยวเข้าไปดูได้
แต่ว่าซีนต้องมีโน้ตบุ๊กก่อนนะ
เมื่อก่อนหนูชอบดูพี่อันนี้เล่นมากเลยอะพี่อะไรนะที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับเกมอะแล้วเขาเล่น ROV อะ ชื่ออะไรวะกิจงายกิจงายทุกคนเคยดูกิจงายว่าหนูชอบดูมากแบบเขาเล่นเกมอะไรเงี้ย
ผู้ชาย อุ้ยขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะคะขอบคุณพี่เมย์นะ
ในแอปแดง
เออ Heartrocker คือที่สุดคือเอาจริงนะเกมเนื้อเรื่องอะซีนไม่เล่นเองเลยเพราะว่าซีนรู้สึกว่าดูอะสนุกกว่าสำหรับซีนนะ
Thank you แล้วก็พี่เอกใช่ เออ
ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องอะแบบดูพี่เอกสนุกมาก
ใช่ใช่เมื่อก่อนหนูก็ชอบดูงานตอนโควิดอะหนูแบบเปิดพี่เอกดูทั้งวันเลยเล่นเกมอะไร
Do you got it the answer why I ask you why I'm mouse ถามเฉยๆเอ้าแอบจีบกันเหรอแม็กแม็กกับกิกสเตอร์แอบจีบกันเหรอคะลงกี่โมงเหรอคะใกล้แล้วค่ะพี่หญิง พี่ซีนจะไลฟ์กี่ทุ่มครับประมาณ 5 นะคะ
พี่ซินดึกๆไหมพี่ซินไลฟ์ดึก
ประมาณ 5เที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าคืนนี้หนูอาจจะไม่ได้มาไลฟ์แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าให้พี่ซีนไลฟ์หนูจะไปจอย
เลยอะ
หรือจะไปแบบพิมพ์คอมเมนต์
ยังไงนะ เธอจะมานอนบ้านฉันเหรอ
ไม่ เอ้ยให้ไปนอนบ้านเลยเหรอ
เอ้ยเตียงก็แค่3 ฟุตป้าจะนอนด้วยกันยังไง
เอ้ยเดี๋ยวหนูนอนข้างล่างก็ได้
หลอกๆนะคะเตียงซิน20 ฟุตนะคะทุกคนจริงๆแล้ว ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนนะ ทำไมล่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เธอแอบกด
เออกด unfollow ปะเนี่ย
unfollow หรือเปล่า น้องชุติมาเคยสึก
ยังไงเนี่ย
และชีวิตเริ่มเดี๋ยวออกไม่ได้แบบวันนั้นอีกเอออย่าเลย เที่ยงคืนได้ไหมพักเบรกพอดีได้ ไปก่อนนะพี่ได้เลยค่ะน้องโกโก้ไปไปนะ
พี่ซีนจะทุกคนจะจีบกันไม่ได้
<laughs> ก็ชงให้หมด
เดี๋ยวพี่กินขาไก่เปล่ากินครับผม
แฟนคงแฟนคลับ หมายถึงว่าตีนไก่อะนะที่อยู่ในซูเปอร์อะ
ขาไก่ อ๋อ
อันนั้นกินบ้างนะ
หมายถึงว่าไม่ใช่ขาไก่แบบ
ทุกคนหมายถึงขนมขาไก่หรือว่าซูเปอร์
ขนม ถ้าขาไก่อะหนูกิน
มาคืนนี้ด้วยกันเลยทั้งสองคนนั่นน่ะสิ
อ่านั่นไง
พี่ซีนคืนนี้จะเวไหม
ก็เนี่ยหนูชวนพี่ซีนน่ะไปบ้านหนูพี่ซีนก็ไม่ไป
ไม่ซีจะแกะของขวัญทุกคนยังไม่ได้แกะให้ทุกคนเลย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เนี่ยทุกคนชวน
ถ้าจะเล่นเกมแนะนำ
ทุกคนชวนทุกคนชวนพี่ซีนมาบ้านหนูสิ
ขอจีบได้ไหมในฐานะหมอดูก็ได้อ่ะชอบเลยเนี้ย
อ่าชอบชอบดูดวง
ถูก target ละ
ทุกคนอย่าจีบพี่ซีนเรานะนี่มันไงล่ะเออขาไก่เป็นในต้มยำ
เห็นไหม
อ๋อ
ตีนไก่อ่ะ
ตีนไก่หนูกิน
เธอเรียกสุภาพมากเลยฝ้าย
เออนั่นสิขาไก่หนูก็งงนึกว่าขาไก่แบบขนม
เลิศ คือฉันไม่กินตีนไก่เลยนะแต่ฉันกินข้อ
หนูกิน
ฉันชอบกินข้อไก่มาก
หนูแต่ว่าตีนไก่แบบสูตรใหญ่เป็น
คือต้องอันที่เปื่อยมากๆนะถึงจะชอบ
ตีนไก่นี่คือไม่ไปกินนะคะนอกบ้านกินในบ้าน เพราะว่ามันต้องแบบ
เราต้องเป็นอันที่ตัดเล็บเนี่ยนะน่ากลัวมากอันที่ไม่ตัดเล็บอะ
เออ เออทิม
อยากเห็นพี่ซีเล่นเกม PB PUBG เหรอ
เออ PUBG เออตอนแรกหนูเคยจะลองเล่น PUBG ด้วย
PB คือเกมอะไรอะ
ตอนแรกหนูเคยลองเล่น PUBG แต่ไม่ไหวปวดหัวแบบ
คือทุกคนซีนรอโน้ตบุ๊กก่อนนะคือตอนนี้ซีนยังไม่มีโน้ตบุ๊กเผื่อแบบ
มึนอะ หรือมีใครอยากจะสปอนเซอร์หนูบุ๊กพี่ซีนไหมคะ
เออหรือเปล่าล่ะ
<laughs>
คือทุกคน donate แล้วให้ซีนไปเล่นร้านเกมอีกก็ได้อะมา พี่ซีนอยากเล่นเกมกับพี่ซีน
เอ้ยหรือว่าเราไปเล่นร้านเกมมันนี้ไหมหนูก็อยากเล่นนะเมื่อก่อนอะ
อุ๊ยร้านเกม
ตอนที่หนูอะอยู่เรียนอยู่มหาลัยอะ
พอยแบงค์นานมากแก่มากนะคะกิกสเตอร์พอยแบงค์คือนานมากป้ารู้สึกอะ เดวี่กินมันหมูหนังหมูอะไรงี้ไหมคะ
กิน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 
ไกลมาก
กินทุกอย่างยกเว้นผัก
PBX Shot คือแก่มากนะคะ
แต่ว่าพวกกะเพรา ข้าวผัดอะไรไม่กินนะ
ไปอาบน้ำละได้ค่ะน้อง
ผัดกะเพราใดๆอะไรเงี้ยไม่กิน
บายบายน้องอิงอิงนะทำงานสู้ๆนะคะ ใครที่ยังไม่เลิกงานสู้ๆนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปแล้วเหมือนกัน
ใช่
พี่ซีนอย่าแรง บ้าไม่แรง
เออ
<laughs> ไม่แรงบอกไปก่อนว่าไม่แรง เล่นเคาน์เตอร์ใหม่โหแก่มากแม็กไม่คุยด้วยค่ะ
อุ้ยเอาเรารู้ได้ไงแต่ว่าพี่ก็แก่แล้วนะ
<laughs> ใช่
แก่แล้วเออ
27งานเกมมีค่าใช้จ่ายไหมคะยังไม่แน่ใจเลยอาจจะต้องสอบถาม
ใช
Official นะคะ
่
แต่มีก็ไม่เป็นไรนะคะที่แล้วซีนไปงานเถ้าแก่น้อยซีนก็ออกบัตรเองนะทุกคนตอนที่ซีนไปเชียร์น้องๆอ่ะ ก็มาจอยๆกัน
ใช่ใช่ ใจจอยใจจอย
กับกี่โมงกันเนี่ยวันนี้น่าจะอยู่สักตี 5
อืม6 โมงเช้า
คนเดียว
ก็ได้ไม่ติด
กินไข่มดแดงเป็นไหม
ไม่เป็น
อร่อยมากภาคเหนือ
กินไม่เป็น
ยำไข่มดแดง หนูมายังไม่ถึง5 นาทีพี่ๆก็จะไปแล้วหรอใช่เรามากันจะครบชั่วโมงแล้วทุกคน
โห
อุ๊ยจะครบจริง
จะครบชั่วโมงจริง ป๊าดเอาดี
คือเพลินเกินไปปะ เหมือนเราอยู่กันแป๊บเดียวอะทำไมเมื่อเช้ามันดูนานจังของฉันอะแต่ของเธอมันแป๊บเดียวเลยอะ
ๆเออ เพราะว่าไม่เพราะว่าเราก็แบบคุยกันตลอดป่ะหมายถึงว่าเราก็คุยไปเรื่อยอะไรเงี้ย
คือมันเหมือนครึ่งชั่วโมงอะทุกคนแต่ว่ามัน
จริง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคือทุกคนอยู่ในไลฟ์นี้มาจะชั่วโมงแล้วนะคะ
เออ
ไม่ใช่เล่นๆนะคะแบบเนี้ย
เกมแนะนำ Poppy Playtime เกมน่ารักน่ารัก
คือไอ้นี่เหรอเกมที่เป็นสัตว์ป้าที่เขาต่อยต่อยกันป้าใช่ไหม
ไม่รู้หนูไม่รู้จัก
Where is Anda Anda at home?
เดวี่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหมขี่ไม่ได้ค่ะ
ฉันขี่ได้ค่ะมอไซค์
คือถ้าขี่คือหนูไม่ได้ขี่นานแล้วแต่เพื่อนนะเคยสอนอยู่แบบว่าเพื่อนอ่ะจะคอยจับอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าขี่เองไม่ได้
คือถ้าขี่จักรยานได้ก็ขี่มอไซค์ได้
มันจักรยานหนูก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้ขี่นานแล้วอ่ะทุกคนหนูเลยแบบว่าลืมไปหมดละ เกม Hay Day อุ้ย Hay Day ต้องมาคู่กับ Pet Society นะคะ
Hay Day ไม่เคยเล่นค่ะ
รู้จักไหม Pet Society อ่ะ
วิสวยมาก
เกม Pet Society หนูชอบมากเมื่อก่อนแต่งตัวใดๆเกมเด็กน้อยเด็กหญิงอะเนาะ
เรารถยนต์ล่ะคะขับ
รถยนต์ขับได้ค่ะขับเป็น
ซีมี
อุ้ยจะซื้อรถยนต์ให้หนูเหรอ
อุ๊ยแรงเกินแกก็แรงเกิน
อุ้ย ขอแบบว่าเฟอร์รารี่หรือว่า Porsche 911นะคะ
ขอเยอะไปป้าแก แกขอเยอะไปป้า
ปรากฏว่าออกมาจริงแต่ว่าเป็นรถของเล่น
เป็นรถในเกม
อืม
พี่ขับเครื่องบินได้ไหมคะพี่ขับเจ็ตค่ะ
เออใช่ใช่
พวกพี่นั่ง private พวกพี่ไม่ขับเอง
ใช่ private jet นะคะหรือ
พวกพี่แบบมีคนขับให้
ขับได้ค่ะขับได้เพราะว่าที่บ้านก็ขับโดยปกติอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ใช่ก็แบบเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยก็ขับได้นะคะ
ฮะ มาบูไฮ
เครื่องบินเจ็ตก็ขับได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้ขับเพราะว่าส่วนมากเป็นคนนั่งมากกว่า
ส์
นะคะทุกคนหรือว่ามีใครอยากจะแบบเออลองมานั่งด้วยกันก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติดก็ได้หมด <laughs> พี่สินก็ไม่ห้ามหนูเลยหนูก็เล่นไปเรื่อยเลย
อืมเล่นเลยเล่นเลยเต็มที่
เล่นไปเรื่อยก็สนับสนุนน้องเต็มที่
เต็มที่เลยแกเต็มที่เลย
<laughs> ขิงแล้วหนึ่งเออโมไซค์หนูก็เพิ่งขับเป็นปีนี้มห้านี่เองโหพี่อายุ23แล้วพี่ยังขับไม่ได้เลยค่ะโมไซค์เอาดี
งงมากมอไซค์คือง่ายกว่ารถยนต์แบบเยอะมากนะ
ๆไม่ไม่อะไม่ได้อะไม่สามารถ
มอไซค์คือง่ายกว่ารถยนต์เยอะอะทุกคนพูดปะใช่ปะ
อืม
นึกว่าอยู่ใน GTA อุ๊ยเมืองเถื่อนนะคะ ซื้อเก้าอี้ก่อนเตง <laughs> คือรอเนี่ยรอมีคนแบบซื้อให้
ทุกคน มันไม่ได้พังหรอกเอาดีมันก็ยังนั่งได้เอาดี
พี่ซีนใช้ยาสีฟันอะไรคะผมสวยมากเออ พี่ใช้ครีม 91E ค่ะ
ๆเออสวยแหละ
เก่ามากรู้จักปะ
ไม่รู้จักพี่ซิงเกิดปีไหน
พี่ซิงเกิดปี 2024 นะคะตอนนี้
<laughs> พี่ซิงเกิดปีอะไร อ๋อเพิ่งเกิดเลยเกิด่
ใช
มาแล้วพูดได้เลยเดินได้เลยเหมือนแบบพระพุทธเจ้า
<laughs> อุ๊ยไม่หานนะคะ ตกนรกไปคนเดียวนะคะไม่หานไม่พูด ซีนไม่เกี่ยวนะคะทุกคนเคยเห็นใน TikTok ป่ะที่เขาบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่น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 
ไม่เล่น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  Name a country please Thailand ค่ะ Thailand แฮปปี้เลี้ยงหมูปะเคยเล่นปะไม่เล่นซีไม่เคยเล่น
ไม่เคยไม่เคยเล่น ขับรถพ่วงข้างเป็นไหมขับไม่เป็นเลย
ฉันขับได้ค่ะ
ขับไม่เป็นเลยค่ะที่บ้านไม่ค่อยมีก็บอกมีแต่เครื่องบินไงเลยแบบขับไม่ค่อยเป็นแบบ
ฉันขับได้ จบ จบข่าว
อิเล็กทรอนิกส์มันไม่เหมือนกัน
พี่ซิงขับพงข้างเป็น อ่ะอีก3 นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ใช
อยากเห็นพี่ซีนอ่านข่าวฮะ
่
ข่าวอะไรดี ข่าวบันเทิงแล้วกันบันเทิงคอสมอส ขับยากนะเจนนี่ไลฟ์หรอแต่เราจะลงแล้วอะสิ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปแล้ว
พี่ซีนรู้จักเลือกรถเครื่องไหมแกจังหวัดอะไรอ่ะคือไม่รู้จักรถเครื่องอ่ะขอโทษนะ
รถเครื่องคืออะไรอ่ะ
คือรถมอไซค์
อ๋อ เราก็งงว่าเอ๊ะรถเครื่องคืออะไร
เจนนี่ไลฟ์อยู่ฝากความคิดถึงถึงเจนนี่ด้วยนะเนี่ยเห็นปะเราเหมือนส่งไม้ต่อกันปะทุกคนพูด
ใช่เออ
เราเหมือนวิ่งผลัดอยู่ตอนเนี้ยคือเมื่อกี้ซีนโฮก่อนใช่ปะซีนโฮลงปุ๊บปิ่นอันดอมาตา
อะใครนะ ใครนะ ใครอ่ะพี่ซีงง
ปิ่นอันดอมาตานะคะแล้วก็ ปุ๊บ
เสร็จก็มาเดวี่ซีนเสร็จ
เดวี่ เดวี่ปุ๊บ
เจนนี
เจนนี่เห็นไห่มหมายวิ่งผลัดสุดๆอะไรนะไม่รอบ
เออ เออ
ได้รอบเดียวนะคะเพราะเมื่อกี้ไม่รู้พูดอะไร
สู้ๆนะคะใครที่กำลังจะไปทำงานเพราะว่าเดี๋ยวพวกหนูก็จะไปละ
ใช่ใครที่ กำลังจะกลับบ้านด้วยนะคะ
ใช่
เรียกขาตั้งหรือ stand
ค่ะตาม
เดวี่เล่นคำผวนเป็นไหม
easy easy เป็น
เช่น
ชายเมียง
เชียง ใหม่
ชายเลียง
โอ้ยอันนี้ยูท่องเป็นตับป้าปกติผวนเป็นหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อโอเคก็ผวนได้ผวนแบบทำได้
คอสบอเต้นเพลงเขี้ยวกุดมันคือเพลงอะไรอ่ะ
เพลงเที่ยวกุดคืออะไรอ่ะ
ปิ่นอะตอม ขำมาก
1 นาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะทุกคน
เย้ฮัลโหลอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่ say hello กันยังไงอ่ะ
ก็ให้
หรอ
เดวี่พูดภาษารู้เป็นไหมพูดได้นะคะลี่คู่อย่างเงี้ย
เขาเป็น ลำทุมลายอยู่ค่ะทุก คนอ่ะเราพูดภาษาลูกันไหม
เออ อ่ะ
เออ เออ ซาลูละจุไลปุยแก้วลุยนะคะทุกคน
อึ้งเลยอึ้งเลย
ลำปุงหลอกอุกลันกุลลั่นปู
อึ้งเลย
<laughs> พี่ซีนเป็นคนจังหวัดอะไรคะเป็นคนชุมพรค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่เชียงรายละ
ฮะ
ไปเลยไปทั่ว
เลย
มีคนอัดไว้ยังปิ่นอันตอมตาตา
อ่ะ อ่ะใดๆทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่า พอเราต้องไปแหละ
เดวี่ชุดที่ชอบนะฮะชุดที่สอบชอบที่สุด
อ่า อ่างง
งง
คือทุกอย่างจับมาเล่นได้หมดคือทุกอย่างจับมาเป็นมุกจีบได้หมด
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ